สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การพูดคุยกันวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาลองมาขยี้ประเด็นสำคัญสำคัญจากหลายแหล่งข้อมูลกันค่ะ เพื่อจะช่วยให้ใครก็ตามที่กำลังแบบว่ามองหาแนวทาง อยากจะเริ่มทำคอนเทนต์ โดยเฉพาะบน YouTube อะนะคะ ให้เข้าใจภาพรวมแบบง่าย ๆ ปัญหาคลาสสิกเลยที่หลายคนเจอก็คือไอเดียมันเยอะแยะไปหมด แต่ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนให้มัน work หรือบางทีก็คิดไม่ออกเลย วันนี้เรามาหาทางออกกันค่ะ
ใช่เลยครับ คือปัญหาหลักๆ ที่เจอกันบ่อยๆ เนี่ย มันเกิดจากการที่เราอาจจะกระโดดไปหาไอเดียเลย โดยที่ยังไม่ได้วางเหมือนกับเข็มทิศ หรือว่าเป้าหมายให้มันชัดเจนก่อน ก็เหมือนมีไอเดียดีๆ นะครับ แต่ถ้าไม่รู้จะขับเคลื่อนไปทางไหน สุดท้ายไอเดียนั้นก็อาจจะไม่พาเราไปถึงจุดที่เราต้องการจริง ๆ ครับ
อืม น่าสนใจค่ะ งั้นเรามาแกะเรื่องนี้กันก่อนเลย การตั้งเข็มทิศหรือโจทย์ที่ว่าเนี่ยค่ะ เราจะตั้งยังไงดี ให้ไอเดียมันไม่ฟุ้ง แล้วก็มั่นใจว่า เออ เรากำลังเดินไปถูกทางค่ะ
ครับ ประเด็นสำคัญตรงนี้เลยคือการถามตัวเองให้ชัดๆ ก่อนเลยครับว่าคอนเทนต์นี้เราทำไปเพื่ออะไร มีแหล่งข้อมูลหนึ่งเขาแนะนำกรอบง่ายๆ 3 ข้อเอาไว้เช็คไอเดีย หรือว่าตั้งโจทย์ของเราได้นะครับ 1 ก็คือเป้าหมายหรือยอดที่เราอยากได้นะครับ อยากเห็นผลลัพธ์อะไรที่เป็นรูปธรรมชัดเจน เช่นยอดวิวที่คาดหวัง หรือว่าจำนวนผู้ติดตามใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นเวลาดูรวมก็ได้ครับ 2 คือเรื่องเวลาหรือไทม์ไลน์กรอบเวลาที่เรามีอยู่เนี่ยมันพอไหมทำไอเดียนี้ให้เกิดผลตามเป้าได้ทันหรือเปล่า และ 3 คือทรัพยากรหรือ budget ครับ ต้นทุนต่างๆ ทั้งเงิน แรงงาน เวลาที่ต้องใช้เนี่ยมันอยู่ในขอบเขตที่เราจัดการได้ไหม การเช็คแบบนี้มันก็จะช่วยให้เราไม่เสียแรงไปกับไอเดียที่แบบดูดีสวยหรูแต่ทำจริงไม่ได้
อืม ค่ะ หรือทำไปแล้วมันไม่ตอบโจทย์เราตั้งแต่แรกอะนะคะ
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนกันการตรวจเช็คสภาพก่อนออกเดินทางไกลเลยนะคะ ต้องดูว่ามีน้ำมันพอไหม มีเวลาพอหรือเปล่า และรถพร้อมที่จะพาเราไปถึงปลายทางจริงๆไหม ช่วยกรองไอเดียที่ทำได้จริง แล้วก็วัดผลได้ด้วย ถูกต้องครับ สร้างความชัดเจนตั้งแต่ต้นทางเลย
พอเรามีเป้าหมายเป็นเข็มทิศชัดเจนแล้วนะคะ ขั้นต่อไปก็คือการเลือกยานพาหนะที่จะพาเราไปถึงเป้า ซึ่งในโลก YouTube เนี่ยก็คงหนีไม่พ้นรูปแบบคอนเทนต์ที่เป็นวิดีโอ ตอนนี้มีรูปแบบไหนที่กำลังแบบว่ามาแรง แล้วก็น่าสนใจสำหรับมือใหม่บ้างคะ
ครับ ตอนนี้ที่ต้องบอกว่ามาแรงมากๆ แล้วก็เข้าถึงคนได้เร็วสุดๆ เลยก็คือวิดีโอสั้นครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Shorts TikTok หรือว่า Reels มีข้อมูลชี้ว่ารูปแบบนี้นะครับ มันดึงดูดความสนใจได้ดีมาก โดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ๆ ที่เขาคุ้นเคยกับการเสพข้อมูลเร็วๆ สั้นๆ สิ่งสำคัญมากๆ เลยคือ ต้องสร้างตะขอเกี่ยวผู้ชมให้ได้ภายในแบบไม่กี่วินาทีแรก
วินาทีแรก ๆ เลย
ใช่ครับ อาจจะด้วยภาพ การตัดต่อ หรืออาจจะเป็นคำถามที่มันน่าสนใจชวนให้ดูต่อ
แล้วการจะทำให้วิดีโอสั้นมัน work เนี่ยค่ะ นอกจากเรื่องความเร็วแล้วมีเทคนิคอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ
อืม นอกจากจะต้องกระชับดึงดูดเร็วแล้วนะครับ การใช้เสียง หรือว่าเพลงประกอบที่กำลังฮิตฮิตอยู่เนี่ย ก็ช่วยเพิ่มการมองเห็นได้เหมือนกันครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือตอนท้ายๆคลิปควรจะต้องมี call to action หรือ CTA ที่มันชัดเจน
อ๋อ บอกให้เขาทำอะไรต่อ
ใช่ครับ บอกให้ผู้ชมรู้ว่าเราอยากให้เขาทำอะไรต่อ เช่นกดติดตาม หรือคอมเมนต์ หรือแชร์ต่อก็ได้ ซึ่งพวกนี้มันช่วยเพิ่มการมีส่วนร่วมได้ดีมากเลยครับ
แสดงว่าไม่ใช่แค่สั้นอย่างเดียวนะคะ แต่ต้องมีกลยุทธ์ในการดึงดูดแล้วก็กระตุ้นให้เกิด action ต่อด้วย ทีนี้นอกจากรูปแบบวิดีโอแล้ว มีหัวใจสำคัญอะไรอีกไหมคะ ที่จะทำให้คอนเทนต์เรามันน่าจดจำแล้วก็เชื่อมโยงกับผู้ชมได้มากขึ้นไปอีก
มีครับ แล้วเป็นสิ่งที่ผมว่ามันทรงพลังเสมอเลย นั่นก็คือการเล่าเรื่องหรือ storytelling ครับ มีหลายแหล่งข้อมูลที่พูดตรงกันว่า การถ่ายทอดเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ตรงของเราเอง หรือเรื่องที่มันเชื่อมโยงกับเนื้อหาที่เราทำมันจะช่วยสร้างความผูกพันทางอารมณ์กับผู้ชมได้ลึกซึ้งกว่าการที่เราให้ข้อมูลเฉยๆนะครับ
การเล่าเรื่องนี่ถ้าให้เห็นภาพชัดๆสำหรับคนทำ YouTube มันจะเป็นประมาณไหนคะ อย่างเทคนิคที่เขาพูดกันบ่อยๆว่า show don't tell นี่พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้เลยครับ เทคนิค show don't tell เนี่ย คือแทนที่เราจะบอกไปตรงๆนะครับ เราก็พยายามบรรยายให้คนดูเห็นภาพ ให้เขารู้สึกตาม เช่น แทนที่เราจะพูดในคลิปว่า กาแฟแก้วนี้อร่อยมาก ซึ่งมันก็บอกแค่ความคิดเราคนเดียวใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราลองเปลี่ยนเป็นบรรยายดู เช่น พอจิบกาแฟเข้าไปปุ๊บหืมกลิ่นหอมเข้มๆมันฟุ้งขึ้นจมูกเลย รสชาติมันกลมกล่อมติดปลายลิ้น มีความขมนิดๆแต่อ๋อมันสดชื่นมาก อะไรแบบนี้ครับ คือผู้ชมจะจินตนาการตาม แล้วก็รู้สึกอินไปกับเราได้มากกว่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็การใช้ personal storytelling หรือการเล่าเรื่องส่วนตัวที่มันจริงใจจริงใจหน่อย ก็เป็นอีกวิธีที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกเชื่อมโยงได้ง่ายขึ้น เหมือนเขาได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งอะครับ
แบบนี้ทำให้คอนเทนต์ดูมีชีวิตชีวาขึ้นเยอะเลย ทีนี้พอเราสร้างสรรค์คอนเทนต์ออกไปแล้ว โดยเฉพาะมือใหม่ๆ เนี่ย จะรู้ได้ยังไงคะว่าสิ่งที่เราทำไปมันเริ่มส่งผลแล้ว เราควรจะวัดผลจากอะไรบ้างคะ
ครับสำหรับมือใหม่เลยเนี่ย การเริ่มต้นวัดผลอาจจะเริ่มดูจากตัวเลขพื้นฐานง่ายๆ ที่แพลตฟอร์มเขามีให้ก่อนก็ได้ครับ มีคำแนะนำว่าให้โฟกัสที่ 1 คือ ยอดการรับชมวิดีโอ หรือ video view ซึ่ง YouTube เนี่ยเขาจะนับที่ 30 วินาทีขึ้นไปนะครับ 2 คือการมีส่วนร่วมหรือ engagement
พวกไลค์คอมเมนต์
ใช่ครับ พวกไลค์คอมเมนต์พวกนี้มันบอกได้ว่าคนดูเขารู้สึกยังไงกับคลิปเรา และ 3 คือยอดแชร์ หรือแชร์ครับ ตัวนี้ผมว่าสำคัญมากนะสำหรับมือใหม่ เพราะมันคือการบอกต่อแบบออร์แกนิกเลย ช่วยให้คอนเทนต์เราไปถึงคนกลุ่มใหม่ๆได้ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลยครับ
เหมือนเป็นสัญญาณเบื้องต้นให้เราพอจะรู้ทางนะคะ ว่าคอนเทนต์แนวไหนมันโดนใจคนดู แนวไหนอาจจะต้องปรับปรุง การดูแค่ยอดวิวอย่างเดียวอาจจะไม่พอเนาะต้องดู engagement กับแชร์ควบคู่ไปด้วย ถึงจะเห็นภาพรวมชัดขึ้น
ถูกต้องเลยครับ มันคือข้อมูลป้อนกลับเบื้องต้น ที่จะช่วยนำทางให้การพัฒนาคอนเทนต์ครั้งต่อๆไปของเรา มันแม่นยำขึ้นได้ครับ
เอาละค่ะ ถ้าจะสรุปสิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้สำหรับคนที่อยากจะเริ่มทำ YouTube ให้ปังๆนะคะ จุดเริ่มต้นสำคัญเลยก็คือการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนก่อน ด้วยการเช็คทั้งยอดเวลาแล้วก็ทรัพยากร จากนั้นก็เลือกรูปแบบคอนเทนต์ที่ใช่ อย่างวิดีโอสั้นที่กำลังมาแรง แล้วก็ใส่พลังของการเล่าเรื่องที่มันจริงใจเข้าไปในนั้น สุดท้ายคือต้องคอยดูผลตอบรับพื้นฐาน อย่างพวกยอดวิวการมีส่วนร่วมแล้วก็ยอดแชร์ เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการปรับปรุงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ
ครับ มีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะฝากให้ลองคิดต่อนะครับ คือในเมื่อเราพอจะเห็นข้อมูลเบื้องต้นจากการวัดผลแล้วใช่ไหมครับ เช่น คนดูชอบกดไลค์ช่วงไหน หรือมักจะกดข้ามตรงไหนของวิดีโอคำถามที่น่าคิดก็คือว่า เราจะนำข้อมูลหรือ Data ง่าย ๆ เหล่านี้ มาปรับปรุงศิลปะการเล่าเรื่องของเรา ให้มันเฉียบคมขึ้น แล้วก็ตรงใจผู้ชมมากขึ้นไปอีกได้อย่างไรบ้าง ลองเก็บคำถามนี้ไปต่อยอดกันดูนะครับ